เวลาฝรั่งมาแล้วกลัวทุกทีเลยค่ะ ฟังกี่ครั้งก็ฟังไม่เข้าใจสักที อยากจะมั่นใจในการสื่อสาร วันนี้นะคะ ฟังดีๆพลอยมีเทคนิคที่มันใช้แล้วได้ผลนะคะ ที่จะทำให้การฟังของคุณเนี่ยพัฒนามากขึ้น และมันจะทำให้การออกเสียงของคุณมั่นใจมากขึ้นเช่นกันค่ะสองข้อผิดพลาดนะคะ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยฝึกการฟังแล้วมันทำให้ฟังไม่เข้าใจ เสียเวลาในการ train นะคะ แล้วก็เจอฝรั่งก็ยังงงแล้วก็ไม่ get อยู่ดี นั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งค่ะ เราฟังเพลินๆนะคะ จนลืมโฟกัสค่ะ การที่เราใส่ข้อมูลที่มันมีคุณภาพนะคะ นั่นก็คือการโฟกัสในการเรียนแต่ละครั้ง ฉันเรียนอะไร เขาออกเสียงอะไร มันคือคำอะไร คำศัพท์นี้หมายความว่าอะไร ในขณะที่เราฝึกฟังอะค่ะ มันจะทำให้เรามีข้อมูลที่มีคุณภาพ เมื่อสมองมีข้อมูลที่มีคุณภาพนะคะ ต่อกันหลาย ๆ อัน การสื่อสารของคุณก็จะมีคุณภาพ การฟังของคุณก็จะมีคุณภาพมากขึ้น คุณจะได้ยินมากขึ้น คุณจะกล้าใช้เสียงมากขึ้นค่ะ และข้อผิดพลาดข้อที่สองนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ทำแล้วมันทำให้การฟังเนี่ยไม่พัฒนาและแถมยังด้อยลงเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือการรีบเปลี่ยนสื่อจนเร็วเกินไปค่ะ เรากระโดดไปฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นนะคะ ฟังทุกวันอัดอัดอัดไป แต่ว่าเรายังไม่ทันจะเข้าใจเรื่องเรื่องนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรายังไม่ได้เข้าใจคำศัพท์ที่เราเรียนรู้จากเรื่องเรื่องนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และมันทำให้เราได้ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ตรงนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเราเสพสื่อร้อยสื่อแล้วได้อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันไม่มีคุณภาพมากเท่ากับการเสพหนึ่งสื่อแล้วเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ การ train การฟังเนี่ยเราจะต้อง train ในสื่อเดียวก่อน ให้เราเข้าใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงจะกระโดดไปสื่ออื่นๆ เพราะเรากำลัง train หูนะคะ ให้เราได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้น ทักษะการเรียนรู้การได้ยินนะคะ มันใช้เวลา ดังนั้นเราต้องโฟกัสที่สื่อบางสื่อก่อนนะคะ ไม่สามารถกระโดดไปแบบหลายๆสื่อได้ในเวลาอันรวดเร็ว ถ้า skill เราแข็งแกร่งแล้วเราก็ค่อยเพิ่มเติม แบบนี้มันจะดีกว่าเยอะเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็มี ห้า step ขั้นเทพค่ะ ที่จะทำให้การฟังของคุณเนี่ยพัฒนาอย่าง advance นะคะ แล้วมันจะทำให้การออกเสียงของคุณเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นเวลาที่เรามั่นใจในการฟังแล้วก็ออกเสียงอะค่ะ ความมั่นใจในการสื่อสารมันก็จะมา เพราะคุณฟังฝรั่งเข้าใจมากขึ้น เพราะคุณใช้เสียงที่ใกล้เคียงกับเขามากขึ้น แล้วคุณก็ train ทักษะที่คุณมีมากขึ้น มันเป็นความภูมิใจในตัวเองลึกๆนะคะ และห้า step นี้นะคะ เป็น ห้า step ทางลัดที่คุณสามารถเอาไปฝึกต่อยอดการฟังของคุณได้ในอนาคต ไม่ว่าคุณจะอยากฟังเรื่องอื่นๆนะคะ ของฝรั่งฟังข่าวฟังสื่ออื่นๆเนี่ย การที่คุณใช้ ห้า step ขั้นเทพนี้นะคะ จะทำให้การฟังของคุณพัฒนา การพูดของคุณดีขึ้น และประเด็นคือคุณจะมีประโยคเอาไว้ใช้สื่อสารได้อีกด้วยนะคะ ห้า step นี้นะคะพลอยจะย่อยให้คุณนะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่าคุณจะเอาไปปรับใช้แล้วก็สอนลูกหลานต่อได้อีกเช่นกัน อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเข้าใจความหมายค่ะ สื่อที่คุณเลือกฟังนะคะ คุณจะต้องเข้าใจความหมายคำศัพท์ในเรื่องเรื่องนั้นอย่างน้อยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ดรสตีเฟนคราเชนบอกไว้นะคะว่าถ้าเรามี comprehensible input นะคะ ก็คือสื่อที่เราเข้าใจแล้วนะคะ เราจะเรียนรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาไม่ต้องเรียนแบบผิดๆอีกต่อไป โอเคนะ อันที่หนึ่งนะคะ คุณจะต้องเข้าใจความหมายของสิ่งที่คุณเลือกมาอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ step ขั้นเทพขั้นที่สองนะคะ ก็คือคุณจะต้องเข้าใจความหมายของเนื้อหาในสิ่งที่คุณฟังค่ะ ถ้าเราเลือกสื่อมาแล้ว สื่อนี้เราฟังไม่เข้าใจ ไม่ว่าเราจะฟังดัง เบา ช้า มันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราฟัง ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเข้าใจความหมายของเนื้อหาของสิ่งที่คุณฟังด้วยค่ะ คุณจะเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ และขั้นที่สามนะคะ ก็คือการฝึกออกเสียงของสื่อนั้นๆค่ะ การที่เราฝึกออกเสียงให้คล้ายกับฝรั่งมากที่สุดอะค่ะ เราจะใช้เสียงได้อย่างมั่นใจมากที่สุดเช่นกัน เพราะว่าเราใช้เสียงคล้ายกับเขา เราสื่อสารภาษาเดียวกับเขา การที่เราได้ train เสียงของเรานะคะ มันคือการ train ความมั่นใจเวลาคุณจะไปสื่อสารกับใครเนี่ย คุณรู้ว่าเวลาคุณออกเสียงเนี้ยฝรั่งเข้าใจและความมั่นใจเป็นทักษะที่คุณจะต้องสะสมไปเรื่อยๆ การมีข้อมูลคุณภาพ ได้ฝึกแบบมีคุณภาพนะคะ มันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจในการสื่อสารของคุณเช่นกัน วิธีธรรมชาติก็คือทำเหมือนลูกนะคะ ที่พูดตามคุณแม่ ก็คือคุณแม่พูดแบบไหน ลูกออกเสียงตาม โฟกัสที่หูตาปากฟันลิ้นนะคะ ว่าคุณแม่ขยับยังไง แล้วก็ออกเสียงแบบนั้นตามเลยนะคะ นั่นคือวิธีที่ธรรมชาติแล้วก็ง่ายที่สุดค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเวลาที่เราออกเสียงคล้ายกับฝรั่งมากที่สุดนะคะ เราจะฟังฝรั่งออกมากขึ้นเช่นกัน เพราะว่าเรารู้นะว่าเขาพูดคำว่าอะไร เพราะเราลิงก์เสียงกับความหมายที่เราได้ยินแล้วนะคะ และเทคนิคขั้นเทพขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือการที่คุณฝึกฟังแบบช้าแล้วก็แบบเร็วค่ะ แต่ว่าข้อแม้ของเราคือสิ่งที่คุณเลือกคุณจะต้องเข้าใจความหมายมันนะคะ และการฝึกฟังในครั้งนี้จะเป็นการ train หู train แบบช้าก่อนนะคะ แล้วก็ train แบบเร็วค่ะ เพราะว่าในการสื่อสารจริงๆอะค่ะ ในสื่อไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในวิดีโอต่างๆใน YouTube นะคะ ฝรั่งไม่มีใครพูดช้าค่ะ นี่คือเรื่องจริงที่เราจะต้องยอมรับ เราจะต้องปรับหูของเรานะคะ ให้ได้ยินเสียงแบบนี้มากขึ้น แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีทักษะก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นฤกษ์ดีนะคะ ที่คุณจะได้ปลูกทักษะการฟังหูของคุณเนี่ยให้ได้ยินฝรั่งมากขึ้น ปากของคุณเนี่ยให้ได้ขยับได้เหมือนฝรั่งมากขึ้นนะคะ และปีนี้แหละค่ะ ไม่ใช่ปีอื่นแล้วล่ะค่ะ โอเค และข้อที่ห้านะคะ ที่จะทำให้การฟังของคุณ advance มากขึ้น กล้าฟังกล้าสื่อสาร แล้วก็เสียงของคุณเนี่ยดีมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องลองฝึกแต่งประโยคค่ะ จากสิ่งที่คุณได้เรียนนะคะ คุณจะต้องแกะศัพท์มาอย่างน้อยเนี่ยสามตัวก็ได้ เป็นสามตัวเด็ดๆนะคะ ที่คุณจะเข้าใจทั้งความหมาย ฟังก์ชันการใช้ และเอาไปพูดได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าการเรียนแบบเรื่อยๆ การเรียนแบบไม่ได้โฟกัสอะค่ะ เราไม่ได้ใส่ข้อมูลที่มันมีคุณภาพ พอเราเจอคำเนี้ยคุ้นๆเหมือนเคยใช้ แต่ไม่รู้จริงๆว่ามันใช้ยังไง มันใช้ในประโยคไหน แล้วเราจะใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง สื่อสารยังไง และการไม่รู้อะค่ะ มันจะทำให้เราไม่มั่นใจแบบอัตโนมัติ คุณจะต้องเลือก สาม คำเด็ดๆนะ ในสื่อที่คุณฟังแต่ละครั้งนะคะ เพื่อนำมาศึกษาต่อ เพื่อให้คุณรู้แล้วก็มั่นใจเวลาที่เราจะใช้คำนี้ค่ะ เราจะใช้ได้อย่าง โอ้ ฉันเคยฝึกมาแล้ว ฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคำนี้มันใช้ฟังก์ชันนี้ มันใช้ในสถานการณ์นี้ มันใช้แบบนี้ แล้วเวลาฉันจะพูด ฉันจะพูดแบบนี้ แน่นอนว่าคุณก็จะสื่อสารได้ด้วยความมั่นใจเช่นกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะ train ทักษะการฟังปีนี้ให้ฟังออกสักที กล้าพูดสักทีนะคะ ก็เอา ห้า step ขั้นเทพนี้ไปใช้กับสื่อที่คุณเลือกฟังได้เลยค่ะ รับรองว่าหูของคุณจะได้ยินฝรั่งมากขึ้น ปากของคุณจะกล้าออกเสียงมากขึ้น ความมั่นใจก็จะมีมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะฝึกไปพร้อมๆกันกับพลอยนะคะพลอยมีคอร์สใหม่นะคะที่ชื่อว่า Magic Ears ค่ะ เป็นคอร์สสำหรับการ train หูของคุณให้ได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้นพอคุณได้ยินเขามากขึ้น คุณจะกล้าสื่อสารมากขึ้น และประเด็นคือคุณจะได้ฝึกการออกเสียงนะคะ ในสื่อที่พลอยเลือกให้คุณด้วยเช่นกัน เราจะได้ฝึก ห้า step นี้ไปพร้อมๆกันในคอร์สนะคะ การเรียนแต่ละบทเรียนเนี่ยเป็นการเรียนแบบสั้นๆนะ มันจะไม่ใช่การเรียนแบบยาวๆ แล้วคุณเหนื่อย แล้วคุณอ่อนล้า แต่มันจะเป็นการเรียนสลับการฝึกนะคะ เรียนแล้วฝึก เรียนแล้วฝึก เรียนแล้วฝึกแบบนี้ คอร์สนี้นะคะ มันเหมือนเป็นการ reset step ในการฟังของคุณนะคะ ให้การฟังของคุณเนี่ยพัฒนามากขึ้น คุณสามารถเอาไปต่อยอดกับสิ่งที่คุณอยากพัฒนาต่อในอนาคตได้นะคะ จะทำให้คุณได้ train หูของคุณเนี่ยให้ได้ยินฝรั่งสักทีนะคะ แล้วก็ train ปากของคุณเนี่ยให้กล้าออกเสียงแล้วก็สื่อสารมากขึ้น มันเหมือนกับการที่คุณนะคะได้ train ข้อมูลที่มีคุณภาพ คุณสามารถเอา ห้า step นี้ไปปรับใช้กับเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตนี้ มันเหมือนเป็นมรดกนะคะที่มีคุณค่าที่คุณสามารถเอาไปสอนใครอื่นต่อก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกของคุณหลานของคุณ และคุณจะได้เรียนรู้แบบเจาะลึกนะคะ นั่นก็คือคุณจะได้เรียนไปด้วยฝึกไปด้วยนะคะสำหรับคอร์สนี้นะคะพลอยมีไฟล์เสียงนะคะ ให้คุณสามารถเรียนไปขณะที่คุณขับรถได้ด้วยนะคะ ให้คุณได้เรียนมาพร้อมกับลูกคุณ ได้สอนกันออกเสียงให้กับลูกคุณ แล้วก็ได้ฝึกฟังพร้อมๆกันทั้งครอบครัวได้ด้วยนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องที่สามารถเอาไปเล่าต่อได้อย่างมีความสุข คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าคุณสมัครทันโปรพฤษภาคมนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และคุณจะได้โบนัสพิเศษค่ะ สำหรับคนที่สมัครก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ นั่นก็คือคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจนะคะ และคุณจะได้เสียงอ่าน audio ให้คุณสามารถฝึกพูดตามได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับเสียงอ่าน audio แล้วก็คู่มือพูดอังกฤษมั่นใจเนี่ยพลอยได้รวบรวมนะคะ การสื่อสารที่ใช้จริงๆนะคะ ประโยคที่คุณสามารถหยิบไปใช้หยิบไปสื่อสารได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะคุยกับฝรั่งว่าอะไรเนี่ย คุณมีคู่มือนี้ไว้นะคะ อุ่นใจกว่าเยอะเลยค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย สถานการณ์ที่คนไทยจะได้เจอนะคะ เสียงอ่านนี้แล้วก็คู่มือ audio นะคะ รวมมูลค่ากว่า หกพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่คุณรับไปฟรีเลยค่ะ เป็นโบนัสพิเศษสำหรับคนที่สมัครคอร์ส Magic Ears ก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในคอร์สนี้นะคะ Magic Ears ถ้าคุณลง คุณจะได้ Audio และคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ และคุณจะได้เพิ่มเติมนั่นก็คือ ไลน์กลุ่มที่ปรึกษาค่ะ เป็นไลน์ที่จะช่วยคุณเรียนคอร์ส คอร์สนี้นะคะ ให้จบสิ้นสมบูรณ์อย่างสนุกสนาน และก็มีเพื่อนเรียนค่ะ คุณจะไม่เรียนแบบเงาๆ ฝึกเองแล้วไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ แต่คุณจะได้เรียนไปพร้อมๆกับพลอยค่ะ เสมือนกับว่าคุณได้ train ตัวต่อตัวกับพลอยแบบ private นะคะ การเรียนกับพลอยแบบ private ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ แต่คอร์สนี้เนี่ยคุณจะได้เรียนแล้วก็ปรับการใช้เสียงการออกเสียงของคุณนะคะ ไปพร้อมๆกับพลอย และทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาค่ะ มีทั้งนักแปลนะคะ แล้วก็คนที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ดังนั้นคุณจะได้เรียนจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่คุณมั่นใจแล้วก็เอาไปสื่อสารต่อได้เลย ไลน์ที่ปรึกษานี่นะคะ เหมือนคุณได้ที่ปรึกษาแบบตัวต่อตัวนะคะ ตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ มันจะมีบางสถานการณ์นะคะ ในชีวิตจริงเนาะที่คุณอยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษ แล้วคุณไม่รู้ว่าจะใช้ประโยคไหนดี อยากให้ฝรั่งเข้าใจเลยทันทีค่ะ ถามใครก็ไม่ได้ถามเพื่อนเดี๋ยวก็เกรงใจนะคะ คุณถามพลอยแล้วก็ถามทีมงานพลอยได้เลยค่ะ ที่จะมีอายุการใช้งานไปถึงสิ้นปีนี้นะคะ ดังนั้นนะคะมันเหมือนคุณได้พลอยเป็นที่ปรึกษาตัวต่อตัวนะคะ ในสถานการณ์ที่คุณอยากจะสื่อสาร และคุณจะได้ประโยคที่คุณสามารถพูดได้อย่างมั่นใจค่ะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ คุณรับไปเลยนะคะ เป็นโบนัสสำหรับคนที่สมัครก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังพูดอังกฤษแล้วไม่มั่นใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณฟังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วคุณไม่กล้าออกเสียงค่ะ คอร์สนี้จะช่วยคุณให้เสียงของคุณชัดเจนมากขึ้น เพราะคุณจะฝึกไปพร้อมๆกับพลอย เหมือนเป็นการ train ตัวต่อตัวนะ เหมือนได้เรียนแบบ private นะคะ ตอนนี้คอร์ส private ของพลอยนะคะ อยู่ที่ หกหมื่น บาท แต่การ train ในคอร์ส Magic Ears นะคะ คุณจะได้สื่อสารโดยตรงกับพลอย พลอยจะเป็นคนเช็คนะคะ ปรึกษาให้ว่าสิ่งที่คุณใช้ สิ่งที่คุณออกเสียงมาเนี่ย ต้องปรับตรงไหนบ้าง ต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้าง และคุณสามารถเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างนะคะ จากประสบการณ์การใช้ภาษานะคะ แล้วก็ความรักในการสื่อสารกับผู้คนเนี่ยพลอยจะใส่ไปเต็มๆนะคะ ในทุกๆคำทุกๆครั้งที่คุณส่งเวิร์กช็อปมา คุณจะได้รับพลังงานดีๆจากพลอยและความรู้ที่คุณสามารถต่อยอดได้ทันทีสำหรับการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับคนที่พร้อมนะคะ เราก็มาพบกันในคอร์ส Magic Ears ค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ เพียงแค่คุณมากดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์หน้าเพจนะคะพลอยก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ยินดีที่รู้จักทุกคนค่ะ แล้วเรามาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ